สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ก็กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ช่องเลขมงคลก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับตัวตนคนเกิดวันอังคาร สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์และอาทิตย์ก็สามารถไปฟังย้อนหลังกันได้นะคะ พระอังคารหรือเทวดาประจำวันอังคาร ตามตำนานโบราณได้กล่าวถึงการกำเนิดไว้ว่า พระอิศวรทรงได้สร้างพระอังคารมาจากมหิงสา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระบือจำนวน 8 ตัว โดยไล่พระเวทให้ละเอียดลง จากนั้นห่อด้วยผ้าสีแดงอ่อนๆของแก้วเพทาย พรมด้วยน้ำอมฤตจนกลายร่างเป็นเทพบุตร รูปร่างกำยำแข็งแรง มีวรกายเป็นสีแดงอมชมพู มีวิมานเป็นทับทิม ทรงมหิงสาเป็นพาหนะ เนื่องจากพระอังคารกำเนิดมาจากมหิงสา เป็นเทวดามหาบุรุษที่เข้มแข็ง จึงเป็นผู้ที่มีความกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ เป็นนักสู้ตัวจริง คนวันอังคารเป็นคนที่ไม่ชอบการอยู่นิ่ง ต้องหาอะไรมาทำ ทำนู่นทำนี่ได้ตลอดเวลา ไม่ชอบอยู่เฉยๆ มีเสน่ห์ ร่าเริง ตรงไปตรงมา ตรงมากๆ โดยเฉพาะคำพูด เป็นคนที่พูดตรง พูดแรง พูดจาแบบขวานผ่าซาก สำหรับคนที่ไม่รู้จัก ก็จะคิดว่าคนวันอังคารเป็นคนที่หยิ่ง แต่จริงๆแล้วเป็นพวกประเภทที่ไม่คุยกับคนที่ไม่สนิท แต่ถ้าอยู่ในวงเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่คุยเก่งมาก ข้อเสียของคนเกิดวันอังคารก็คงหนีไม่พ้นเรื่องอารมณ์ เพราะเป็นคนที่รักจริง เกลียดแรง เวลาที่ไม่สบอารมณ์ขึ้นมา หรือว่าโมโหขึ้นมา ก็ทางที่ดีควรจะเลี่ยงหนีไปเลยดีกว่า ยิ่งเวลาที่ระเบิดลงตูมตูมนี่ เรียกว่าไม่สามารถที่จะมีใครหยุดได้ ในบางคนก็ถึงขั้นที่เรียกว่าทำลายข้าวของขว้างปาข้าวของกันได้ทีเดียวนะคะ คนวันอังคารเป็นคนที่ขยันมาก เต็มที่กับการทำงาน ยิ่งถ้ารับปากอะไรใครไว้ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องทำให้ได้ ให้ดี ให้เพอร์เฟกต์ รู้จักการเข้าหาผู้ใหญ่เป็นอย่างดี แต่ด้วยความที่เป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนเนาะ ก็เลยเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วคิดปุ๊บทำปั๊บ ไม่ชอบอะไรที่ชักช้า จนบางทีก็ต้องมานั่งเสียใจ เพราะการรีบร้อนตัดสินใจของตัวเองนี่แหละ ภายนอกเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นคนแบบแข็งแข็งกระด้างกระด้าง แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่คิดมาก ชอบเก็บอะไรไม่ดี เก็บอะไรที่ไม่สบายใจ มาคิดอยู่คนเดียว กลั้นน้ำตาเก่งมาก แต่เวลาที่ทนไม่ไหวจริงๆ ก็แอบไปร้องไห้คนเดียว คนวันอังคารไม่ชอบคนหน้าไหว้หลังหลอก เกลียดการเสแสร้ง และก็จะหงุดหงิดมากถ้าเจอคนที่ทำอะไรชักช้าแล้วไม่ได้ดั่งใจ ด้านความรัก แพ้ทางคนขี้อ้อน แพ้ทางคนเอาใจเก่ง คนช่างเอาอกเอาใจ ถ้าเกิดมีใครมาใส่ใจดูแล ก็จะหวั่นไหวได้ง่าย ด้วยความที่รักจริงแล้วก็เกลียดจริงๆ ถ้าในกรณีที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ กับคนวันอังคารแล้วเลิกลากันไปแบบไม่ดีจบไม่สวย คนวันอังคารแทบจะไม่มองหน้าแฟนเก่า คือจะให้กลับไปเป็นเพื่อนเป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้นะคะ เห็นหน้านี่คือไม่มองหน้ากัน สุดท้ายก็คือข้อควรระวังของคนวันอังคารก็อยากจะเตือนไว้เลยก็คือ บางทีเหมือนเป็นคนที่ใช้เงินแบบไม่ค่อยคิด ตั้งใจจะซื้ออย่างนึงก็ไปซื้ออะไรไม่รู้มาเยอะแยะ เผลอแป๊บเดียวเต็มบ้านไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นก็อยากจะให้ระวังการใช้เงินบ้างก็จะดีมากๆ คนวันอังคารเป็นมิตรกับคนวันศุกร์ และก็จะไม่ค่อยถูกชะตากับคนวันอาทิตย์ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ให้กันด้วย เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป หรือว่าถ้ายังไงอยากให้ปรับปรุงอะไรตรงไหน ก็คอมเมนต์กันได้เลย ทางช่องเลขมงคลจะนำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ